มาแล้วครับนักล่ามาแล้วครับผม อืม
มวลนั้นนั่นมันต้องไอ้ใส่ ใส่กับไอ้ตัว หน้าผาพวกนั้น
นะครับนี่คืออุปกรณ์ จะมีเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
โอ้ครบครับ
ครบครบนี่ทำมาจากอะไร
หญ้าแห้ง
เอาผึ้งนะครับผึ้งหลวงนะครับไม่ใช่มิ่มธรรมดานะครับ มิ่มนะคืออนุบาลนะครับ เด็กๆเอากัน เครื่องเครื่อง safety ของเขา ผึ้งหลวงนะครับรังโตมากกว่านั้นประเมินอยู่ที่ประมาณห้าหกขวดได้น้ำ นี่กำลังพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ทางจะพร้อมแล้วนะครับ มืออาชีพนะครับกาญจนบุรี หัวหินวังน้ำเขียวเขาใหญ่เพชรบูรณ์ ไปทุกภูผานะครับทีมงานนี้ เชือกมัดเอวเพื่อความปลอดภัย ความสามารถพิเศษนะครับห้ามนอกเลียนแบบ อ๋อตอนนี้ผึ้งแตกรังแล้วนะครับ
บ่ บ่ บ่ต้องบ่ต้องแล่นว่าแต่เราอยู่ใต้ควน
เต้
บ่เป็นหยังครับ
เต้
บ่บ่ต้องไปแล่นเลย
เดี๋ยวไปเรียน
ครับ บางคนเนี่ยโดดลงน้ำ
อืม
บางคนนั่นว่าแต่เราอยู่กับควน ถ้าทางใดมันนั่นนั่นอีหลีก็ควนก็เอาบ่อยู่คือกัน เราก็ต้องใช้ความพิจารณาเราอีกเทื่อหนึ่ง
ตอนนี้ก็ คนขโมงโขงเขงแล้ว ตอนนี้ผึ้งแตกรังแล้วนะครับ โอ้ ผมต้องไปอยู่ในรถแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับผมเข้ามาอยู่ในรถดีกว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับ คนที่จะ รอดจากการผึ้งต่อยนี้ได้ก็ต้องมีควันนะครับต้องมีคบ คบไฟหรือว่าคบเพลิงนะครับ น่าจะเตรียมการสำรองนะเจ้าล่างคนข้างล่าง นี่ก็ใช้เวลาร่วมไปประมาณสิบ สิบห้านาทีได้แล้วครับ วันนี้ stand standby จุดไฟเพื่อ ป้องกันตัวเอง จากผึ้งต่อย ดูเหมือนว่าจะสำเร็จแล้วนะครับ นี่ดูเหมือนว่าจะสำเร็จแล้ว กำลังโรยเชือกลงมานะครับ ถุงเบ้อเร่อเลย จะแยกเป็นส่วนนะครับ อีกหนึ่งเป็นรังนะครับ อีกหนึ่งเป็น หัวน้ำหวาน มาแล้วครับ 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 เรามาดูกันนะครับโอ้โหอันนี้อีกอีกถุงนึงเป็นลังนะครับอีกถุงนึงเป็นอะไรนะ
อันนี้เป็นลัง
อันนี้ก็ อันนี้เป็นลัง ลังลังเลยเลยครับ โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้สุดยอดสุดยอดโตมากโตมากอ่าถัดไปหัวน้ำหวานหน่อยครับน้ำหวาน
เดี๋ยวนะลัง สับ ลัง
ลูกอ่อนนี่ทำอะไรไปขายเหมือนกันเนาะ
ครับ บางคนก็เอาเอาไปลาบครับ
ปาดปาดได้
นี่ลังนี่ถือว่าลังมันแก่ครับผม
โอแก่แล้วนานแล้ว
ครับผม
ถือว่าเรามาอาจจะมาช้านิดนึง
ครับ
น้ำหวานนะครับน้ำหวานดูกันนะครับเบลเลอร์นะครับ
นี่ครับน้ำหวาน
นี่ชัดเจนครับชัดเจน เขาเขามีถุงพลาสติกขึ้นไปอย่างดีนะครับไม่ใช่เอาลงมาแบบอืม
สองสองชั้นครับ
โอเคโอเคโอเค